ตอนนั้นเลยตั้งธงเลยว่าคือแถวเนี้ยมันไม่มีใครทำสวนมะพร้าวแบบจริงจังนะเราก็เลยคิดอย่างนั้นแต่พอสุดท้ายเอามาปลูกสามร้อยเหลือประมาณสามต้นโชคดีตรงมะขามเทศมันมันทนมากง่ายมากปลูกง่ายสุดๆเลยครับปลูกร้อยรอดร้อยครับช่วงพีคๆเลยวันละสิบห้าโลยี่สิบโลเนี่ยครับผมขายโลละหนึ่งร้อยได้วันละพันสองพันบาททุกวันครับ เป็นช่างทองฮะเป็นช่างทองก็ตั้งแต่อายุสิบสองครับก็เกือบยี่สิบปีครับเป็นช่างทองมาอย่างเดียวเลยทำมาอย่างเดียวเลยครับเศรษฐกิจมันเริ่มฝืดคือมันฝืดนี่มันไม่ได้ฝืดเล่นๆนะคือเราทำช่างทองอะมันฝืดมันฝืดจริงๆเลยคือแบบขนาดงานซ่อมอะครับคนที่เขาเอาแหวนเอาสร้อยเอาอะไรมาซ่อมยังแทบจะไม่มีมาซ่อมเลยครับงานมันก็เลยน้อยลงเรื่อยๆก่อนหน้านั้นนิดเดียวคาบเกี่ยวพอดีเลยแบบว่าช่วงที่จะได้ผลผลิตมะขามเทศกับช่วงที่จะตกงานเพราะโควิดมันคาบเกี่ยวกันพอดีมันเป็นความโชคดีด้วยครับแล้วเราก็เลยได้แบบได้รายได้จากการขายผลมีรายได้สองทางไงฮะพอมาเจอโควิดมันก็เราก็กลายเป็นแบบคนตกงานพอตกงานเราก็ได้มีเวลามาทำสวนเต็มตัวครับ ไม่ได้ตั้งใจเลยครับตรงนี้เขาปลูกกันเยอะแล้วมะขามเทศอ่ะผมก็ไม่ได้อยากปลูกอ่ะผมก็ปลูกมะม่วงมะพร้าวปลูกเยอะมากเลยสุดท้ายตายหมดตอนนั้นเลยตั้งธงเลยว่าคือแถวเนี้ยมันไม่มีใครทำสวนมะพร้าวแบบจริงจังนะผมอยากทำมากเลยอยากทำมะพร้าวกะทิมากอยากปลูกคือมะพร้าวกะทิเนี่ยตอนช่วงหน้าแล้งเนี่ยราคาแพงมากลูกหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทเรารู้สึกว่ามันแพงมากเราถ้าเรามีนะเราจะมีรายได้เราเกิดแน่นอนเราก็เลยคิดอย่างนั้นแต่พอสุดท้ายเอามาปลูกสามร้อยเหลือประมาณสามต้น <laughs> โชคดีตรงมะขามเทศมันมันทนมากโชคดีที่ผมผมชอบกินก็เลยปลูกแล้วก็ชอบกินกันทั้งครอบครัวลูกก็ชอบกินแฟนก็ชอบกินก็เลยปลูกสักหน่อยล็อตแรกเลยครับร้อยสิบต้นประมาณหนึ่งไร่สองงานครับเฉพาะแปลงหลักนะครับแล้วก็จะมีขอบขอบบ้างป่าปลายผมปลูกทีครับผมปลูกแค่สี่เมตรคูณสี่เมตรครับผมปลูกชิดเลยเพราะว่าผมตั้งใจจะทำต้นเตี้ยผมตั้งใจจะแต่งไว้ให้ต้นเล็กๆครับเก็บง่ายแล้วก็เราดูแลจัดการง่ายด้วยครับ ง่ายมากปลูกง่ายสุดๆเลยครับสำหรับเกษตรกรที่แบบไม่มีความรู้ปลูกร้อยรอดร้อยครับแล้วปลูกเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเรามาลดน้ำครั้งหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยทิ้งยาวแล้วก็หาหญ้าหาอะไรคุมไว้หน่อยรดน้ำมาสัปดาห์ละครั้งก็รอดครับปุ๋ยผมก็เน้นขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวนะครับปุ๋ยคอกใส่เลยชอบมะขามเทศชอบใส่ได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะไปแต่ธาตุอาหารหลักอ่ะมันไม่พอมันไม่พอแล้วมันก็ไม่เพียงพอที่จะออกช่อออกผล เราก็จะมีเสริมตามสูตรปกติทั่วไปก็จะมีช่วงเลี้ยงหมดผลก็อาจจะเป็นสูตรเสมอไงก็คือใส่เสริมนะไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าเราเน้นปุ๋ยคอกทั้งฤดูฝนมาแล้วต้นนึงแต่แบบเป็นกระสอบเลยขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวได้หมดเลยครับพอเขาจะเริ่มออกดอกเราขยับปุ๋ยเป็นแปดยี่สี่ยี่สี่จะค่อยๆเสริมมาเรื่อยๆจนแบบเขาแบบผสมเกสรเป็นฝักอ่อนเนี่ยค่อยๆใส่เป็นระยะระยะมา หลังจากหมดฝนเนี่ยเราไม่รดน้ำเลยเราก็จะลากยาวจนกว่าจะสิ้นเดือนตุลาเราจะสังเกตได้ว่ามะขามเทศเริ่มติดช่อดอกแล้วครับเราก็จะเห็นช่อดอกนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็เริ่มกลับมารดน้ำเขาก็จะแทงแทงช่อดอกเยอะมากได้ดอกอย่างเดียวมันยังไม่จบกระบวนการนะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูแลเรื่องที่เขาจะต้องผสมเกสรกับติดฝักอ่อนอีกครับช่วงนั้นก็สำคัญมากเพราะว่าจะมีแมลงมีศัตรูพืชทั่วไปครับใช่อย่างของผมก็จะใช้สารสะเดาผสม เหล้าขาวแต่ด้วยความที่เราใช้ชีวภาพเราต้องฉีดทีหน่อย สองสามวันครั้งฉีดเลยครับช่วงนั้นมันเป็นช่อดอกเล็กๆเป็นตุ้มเล็กๆครับฉีดได้เลย สองสามวันฉีดที สองสามวันฉีดทีแล้วก็พอดอกเริ่มบานเราก็จะเปลี่ยนวิธีการจากการฉีดละอองน้ำก็จะกลายเป็นสุมควันไฟครับตามจุดต่างๆเหนือลมครับก็จะช่วยไล่แมลงคุมแมลงครับแต่ว่ามันมันเป็นชีวภาพมันก็ปล่อยตามธรรมชาติได้เลยครับมันมีแมลงรบกวนอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติแต่พอผลมันออกเยอะครับแมลงกินไม่ทันแหละครับแมลงกินไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บอย่างเดียวเก็บขายอย่างเดียว ความต้องการถือว่าดีมากนะฮะคืออย่างผมจะเน้นตลาดออนไลน์ไงฮะความต้องการมันคือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายมะขามเทศต้นแค่หัวเข่าครับต้นแค่เอวเราเนี่ยอายุแบบ แปดเก้า เดือนเงี้ยมันออกผลแล้วพี่มันออกผลแบบให้เราได้ขายแล้วครับช่วงพีคๆเลยวันละสิบห้าโลยี่สิบโลเนี่ยครับผมขายโลละหนึ่งร้อยได้วันละพันสองพันบาททุกวันครับช่วงที่มันลากยาวแบบน้อยๆก็จะมีช่วงสิบโลเจ็ดโลแปดโลเงี้ยที่รายได้มันมากกว่าที่เราทำงานประจำอยู่แล้วไงฮะขยับตัวจากการขายผลอย่างเดียวก็เริ่มมาขยายพันธุ์แล้วเพราะว่าความต้องการมันค่อนข้างเยอะครับอย่างปีนี้ผมส่งลูกค้าเนี่ยเกิน เจ็ดพัน คนนะครับส่งเคอรี่เนี่ย เจ็ดพัน กล่องอะไม่รวมนัดรับนะไม่รวมมารับที่สวนไม่รวมแบบไม่รวมขาจรนะครับหนึ่งปีแล้วผมส่งของ เจ็ดพัน กล่องเนี่ยมันมันไม่ใช่น้อยๆครับคือมันเยอะมากเราขายได้ทุกวันเพราะว่าเราไม่ต้องเอาตัวเองไปอยู่กับคนไงเราแค่สื่อโซเชียลของเราครับออกไปให้คนที่เขาเล่นสื่อโซเชียลเหมือนกันอย่างขายออนไลน์ครับสำคัญมากเลยนะว่าเขาเรียกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนนะครับพอได้ยินเสียงลูกค้าตึ๊ดติ้งเดียวนะให้แบบตอบเลยอย่าโอเอเด็ดขาดไม่ว่าจะทำอะไรคือทิ้งก่อนแล้วมาขายก่อนไอของที่เราทำอ่ะเราเอาไว้ที่หลังได้แต่ตอบลูกค้าเราต้องตอบก่อนนั่นคือเทคนิคการขายออนไลน์ครับ เป็นทางการก็เกือบสองปีครับเกือบสองปีเปลี่ยนเยอะมากเลยหน้ามือเป็นหลังมือครับจากที่เราแบบจะต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะไปทำงานหาเงินกลับกลายเป็นว่าเราตื่นเพราะว่าเราต้องมาจัดการสวน <laughs> เรามีแรงกระตุ้นเพราะว่าเราจะต้องมาเก็บของในสวนขายมันเป็นธุรกิจของเราอ่ะมันเป็นแบบว่ามันได้อยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขไงครับได้อยู่กับครอบครัวยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมันไม่ได้มีแค่ครอบครัวไม่ได้มีภรรยาและลูกอย่างเดียวปู่ย่าตายายพี่น้องก็มาช่วยกันทำมีงานที่จะให้ปู่ให้ย่าไม่เหงาให้พี่น้องที่แบบไม่ต้องออกไปทำงานที่อื่นเหมือนกันนะครับก็มาทำงานด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาช่วยกันมาแบบมาทำงานในของเราอะครับมันเป็นความสุขที่สุดแล้วมันไม่ได้กดดันกับอะไรเลยครับทุกอย่างมันเป็นความสุขนะครับเกษตรนะครับ